60 80
นี่ครับพุ่มพวงตามหมู่บ้านนี่ครับทำธุรกิจนี้แหละ
85บาท
มีรายได้ก็วันละ
85
200-300นี่ ขายผักปลูกผัก แต่ก่อนเพิ่นปลูกผักเองมาขาย เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เอามาทำธุรกิจแบบพุ่มพวง มอเตอร์ไซค์พ่วงรถนี่ครับ ขายรอบบ้านเฮานี่ก็ได้เงินดี <laughs> เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเพิ่น
400
สุดยอดครับ
ว่าใส่ถุงบ่
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ มาชมธุรกิจนี่ครับรถพ่วง
ส้มโอมันขาวเลือกขาวๆแม่ขอยยำมันส้ม
เอ้ยหวัดดีเอ้ยหวัดดีเอ้ยหวัดดีครับ
สวัสดีจ้า
ขายดีบ่
ขายดีอยู่จ้า
ปีก่อนนี่มาชมธุรกิจเพิ่นปลูกผักสลัดนี่ครับ ปีนี้เพิ่นบอกว่าโอ้ยบ่ไหวฉันเมื่อยฉันนะเพิ่นก็เลยหันเหมาเฮ็ดธุรกิจนี่ครับ เนี่ยขายของ
บ่ไหวปุ๋ยมันแพงโพด
บ่ ปุ๋ยแพง
ปุ๋ยแพงบัดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดไก่มันหลายไก่มันกินมันก็บ่ได้
<laughs> ขายของแบบนี้ครับนี่ เฮาไปรับมา
รับมาจ้ะ
รับในตลาดจังซี่บ่ได้
รับในตลาดอันถุงละอัน8 บาท
ถุงละ8 บาท
ก็มาขาย10 บาท
ถ้าถุงละมีอันละ5 บาทบ่
อันละ5 บาทก็มีจ้ะ
ใส่โดยยกตัวอย่างอันละ5 บาท
นี่ค่ะอันละ 5 บาท
อันละ 5เฮารับมาเท่าไหร่
อันนี้รับมาหาถุง20จ้ะ
เฮาก็ได้5 บาท
จ้า
วันนี้ร่วมไปร่วมมากอะได้กำไรมื้อละ 300กันประเภทผักก็มี
จ้า ประเภทผักกะอันเพิ่นก็ส่งให้อัน
ครับ
คือจังซี่เพิ่นก็ส่งให้6 อัน50จ้ะ
อ๋อเฮาก็มาได้เฮาได้10 บาท
ได้10 บาทจ้ะ
บักแตงบักเขือนี่คือกันเบิด
จ้าแตงมะเขือ
คันคือจังใส่กรอกกันจังซี่นะครับ
ไส้กรอกอันนี้เพิ่นส่งให้3 อัน50จ้ะมาขายอันละ20
อ๋อ
บาท
อ๋อก็ได้
จ้า
ร่วมใจ <laughs> มากก็ได้กำไร <laughs> นี่คือ
มันหลายอย่างจ้ะ มันหลายอันหลายอย่าง
เป็นแนวทางในการ
จ้ะ
สร้างรายได้อยู่แบบบ้านๆเฮา
อันปลาร้านี่ก็อันละเพิ่นมาขวดละ20 บาทก็มาขาย25
ครับ
บาทจ้ะ
อ๋อ
ปลาร้า
ปลาทูจังซี่
ปลาทูรับเพิ่นมาเข่งละ20ก็มาขาย25
งานอันมกก็อาหารสำเร็จ
อาหารสำเร็จนี่คือเพิ่นส่งให้ห้า
ครับ
อันนี่40 บาทจ้ะก็ได้
เขาก็ได้5 บาท
10 บาทจ้ะ
อ๋อได้10 บาท
ค่ะ
พวกเครื่องใน
ข้างในนี่เพิ่นส่งให้ถุงละ45 บาทมาขาย50
อันนี้คือกัน
อันนี้ก็คือกันแต่อัน
แสดงว่า
ปลาเนี่ย
เขาเข้าไปตลาดเขาก็ไปเลือกเอามา
ไปเลือกเอามา
ตอนช่วงเช้านี่เขาเจ้าจะมีตลาดส่งมันบ่ครับได้
จ้ามีตลาดส่งให้อันเฮ็ดนี่เพิ่นก็ส่งให้3 ถุง50จ้ะ
ร่วมกันนี่สิ
ก็มาขายถุงละ20 บาท
อ๋อ
ร่วมกัน ได้
พวกผลไม้คือกัน
มา ผลไม้นี่ก็อัน3 อัน50จ้ะ
ครับครับครับ
ก็มาขายอันละ20บาท
อันนี้เด้นี่จังสิอันนี้อย่างนี้
อันนี้ 6อันนี้มะขามกวนจ้ะเพิ่นส่งให้6 ถุง50ก็มาขายอันละ10
เขาได้10บาท
บาทจ้ะ
น้ำเต้าหู้
ได้อันละ 5ละ10 บาทแล้วจะมาขาย
มีเบิดเลยเซเว่นเคลื่อนที่ดำหมู่บ้าน
จ้ะ
<laughs> แบบอาหารสดเนาะ
อาหารสดจ้ะ
อันการลงทุนเอ้ยเป็นไง
การลงทุนนี่มื้อหนึ่งนี่2,000
ต่อมื้อ
บาทจ้ะ
หมายถึง 2,000
จ้ะ2,000เลย
เด็กอยู่ได้กินอยู่นี่
ได้อยู่ได้กินอยู่นี่จ้ะ
ก็คือหมายถึง 2,000 แล้วเขาก็มาขายอ้อมหมู่บ้าน
จ้ะ
นี่ครับพื้นที่เพิ่นที่ประจำมีจุดประจำ
ขายอ้อมหมู่บ้าน จ้ะ
เนี่ยเพราะว่าบ้านเฮามันบ่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องกันว่าพื้นที่ตรงนี้ห้ามจอดเด้อจังซี่เนาะอ้อมบ้านได้เลยมันเป็นบ้านนอก
จ้ะ อ้อมบ้านได้เลยไปถึงที่จ้ะ
เป็นธุรกิจที่แบบ กบ้านเฮาเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดจังซี่ผักเด้จังได๋
ผักนี่เพิ่นก็ส่งให้อัน6 กำ50คือกันจ้ะ
6 กรัม50
จ้ะแต่ว่าผักชีผักอันนี้นั่นเพิ่นส่งให้3 กำ10 บาท
อ๋อ
ก็มาขายกำละ5 บาท
ครับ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 
ก็ได้ 5 บาทคือกัน จ้ะ
อันนี้ก็สลัด งามๆมาซื้อกับข้าว
สลัดจ้ะ
นี่แหละเฮาก็ขายแบบนี้แหละเนาะแบบ
ทำไมเราไม่มีกับข้าวเธอวันนี้
เป็นกับข้าว
กับข้าวเหลือส่ำนี่ล่ะจ้ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเราตามหมู่บ้านนะครับที่
มีหมกมีอันนี้ล่ะ
เนี่ยครับใครอยากทำธุรกิจนี้ก็
มีหม่ำมีไส้กรอก
เป็นแนวทางเป็นไอเดีย ในการ สร้างรายได้ก็วันหนึ่ง300 400
จ้ะ
ตะกี้ปีที่แล้วเอ้ยคือเฮาคือเห็นปลูกผักอยู่เป็นในปีนี้
ปลูกอยู่ปีนี้มันไก่มันหลายก็เลยบอกคนขายมันก็บ่ขายมันจับบ่ได้มันขึ้นไปนอนทั้งหลังคา
<laughs> มันกินผักเฮาจังซี่บ่
มันกินผักจ้ะลงมา
ตะกี้ปีที่แล้วเอ้ยปลูกผักสลัดเนาะ
จ้ะปลูกผักสลัดงามงาม
ปลูกหลายผักได้เนาะงาม
จ้ะ
บัดนี้ปีนี้เป็นจังไดคือยัง คือเฮ็ดคือสภาพแล้วที่เฮามาเฮ็ดธุรกิจนี่มันก็บ่มีเวลาดูแลเนาะ
มันก็บ่มีเวลาจ้ะเพราะว่าตื่นขึ้นเฮาก็ไปแต่ดึกตี 4ตี 5เนาะบัดนี้กลับมาก็เพื่อสิแล้วสิหยังจังซี้นะมันก็บ่ได้เฮ็ด
ครับครับ เอาอันตีค่าเฉลี่ยเอ้ยอันเดือนหนึ่งถามเนี่ยถามเรื่องรายได้เฮาเวลาเฮาเฮ็ดรถจังซี่ เฮารถเข็นอ้อมบ้านนี่เฮาได้บ่เดือนมื้อละตีไว้มื้อละ200กว่าบาทเนาะ
จ้ะ
คูณ30ก็ขายทุกมื้อบ่
ขายซุมื้อจ้ะ
30 6,000
จ้ะ
ก็เป็นเงินเก็บบ่
ก็กินไปเรื่อยๆจักอยู่ไสโตเงินเห็นแต่เรือรายได้ซื่อๆจ้ะ
เอ อ มาครับซื้อกับข้าว
ก็ใช้ไปกินไปจ้ะ
ถามปรึกษาหารือเพิ่นเอาตามสบายครับ
พอได้ เสียค่าเงินซ่าเงินหยังชาวบ้านนั่นล่ะ
เอออ๋อแบบนั้น
จ้ะ
อะไรครับ
คันบ่ขายเพิ่นแฮ่งสิบ่มีอันสิซื้อกิน ก็เลยต้องขาย
เห็นไหมครับสังเกตลูกค้าก็จะมาเพราะว่ารู้จักว่าตรงนี้คือจุดที่เพื่อนมาขายแล้วก็ประจำอยู่ในหมู่บ้าน เพราะว่าก็
ไม่ออกข่าวเลยได้บ่านเนาะแต่ละอันนั้นปลาต้องโกถุงน้อยบ่
อยากจะ <coughs> อยากจะเป็นส่วนแนะนำให้หลายๆคนที่
ให้เด้
เนี่ยครับยังคิดว่าอยากจะทำอะไร เข้าไปในตลาดสดตอนเช้าตี 2ตี 3เนี่ยจะมีตลาดที่เป็นค้าส่งแล้วก็ทำธุรกิจที่เป็นหลายๆชนิดเขาจะรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ไปซื้อรวมมา วันหนึ่งก็300เป็นค่าแรงขั้นต่ำได้
มันยังร้อนเนาะ
ถ้าเป็น <coughs> เหลือกินเหลือที่ขายไม่หมดแล้วก็ กินบ้าง แจกจ่ายพี่น้องเราบ้าง <coughs> เนี่ยครับ เป็นไอเดียดีๆ
ยายเว้าหยังบ่ยาย
สุดยอดครับ เอาไง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับเป็นแนวทางนะ รถเข็นเพิ่นใส่มอเตอร์ไซค์พ่วง
พุ่มพวง
ถ้าแถวกรุงเทพก็จะเป็นพุ่มพวง <laughs> บ้านเราก็อีสานบ้านเราก็แบบนี้ครับ เป็นแนวทางในการสร้างรายได้
เออ
ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับ เป็นแนวทางไอเดียดีๆครับ สุดยอดครับ อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ